สวัสดีเรื่องคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น นาครอส skin Dimension Breaker นะครับผม solo rank นะฮะได้ ไอ ดี หลักนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนการเดินเกม patch นี้นั่นเองนะครับของนาคอสซึ่งผมไม่ได้ทำนาคอสแบบเดินเกมจริงๆจังเนี่ย มาค่อนข้างนานแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเดินเกมกันบ้างอ่าเผื่อใครคิดถึงนาคอส Dimension Breaker ก็ คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับผม โอเคฮะก็เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปโอเคครับผมเริ่มเกมกันแล้วนะครับผมอ่ามีขี่ยานไหมเอามียานให้ขี่ เหมือนเดิมมียานให้ขี่ โอเคสำหรับการตั้งค่านะฮะผมจะตั้งค่าเป็นตรงกลางทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเปิดนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นด้านซ้ายทั้งหมดเลยแล้วตรงนี้ก็เปิดปิดสิก็ยอมแพ้ไปเออประมาณนี้
これから
ประมาณนี้นะฮะใครเลื่อนไม่ทันก็ลองกกดูนะครับผม
このエリアは俺が引き継ぐ。
มา วิธีที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดเนี่ยสไลด์ skill สองนะครับแล้วก็ฟาร์มนะฮะ เอาเลยไม่ได้เล่นโอ้ skin Dimension Breaker คือไม่ได้เล่นนานมากตั้งแต่มี skin ใหม่อ่าไอตัวนั้นเข้ามา อ่า skin เอช โอ เค อ่ะ <laughs> เอ้ยงัดผิดงัดผิด เฮ้ย ฟินิกมันแรงไง มันเอาเลสผมไปวะเนี่ย โอ้ อันดับแรกนะฮะในการโซโล่นะครับต้องปิดแชทนั่นเองนะครับผม
行け、アレス。
อ่าปิดแชทนะฮะเพื่อที่เราจะไม่ได้แบบฟังคนด่ากันเพื่อทำให้เสียสมาธินะครับ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
อันนี้เราก็จะแท็กกลางเลยนะครับเพราะว่า mage เราลงล่างนะฮะหลบ
まだわからない。
skill ไบดีๆนะฮะ ก็เล่น โอเค ตอนนี้ก็มาฟันตัวนี้รอก่อน อ่ะไม่ต้องละ โอเค ตามไปครับผมแล้วก็สำหรับนาคอสเนี่ยผมจะปรับ skill ด้วยนั่นเองนะฮะเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับเลื่อนตรงที่ผมเข้าเมื่อกี้นะฮะ
行け、
ทำให้ skill หนึ่งนาคอสมันลากลงสุดนะครับ
アレス。
อืมประมาณนี้เนาะ มา วันนี้ผมก็มาเล่นเป็น ไอ ดี หลักด้วยซึ่งปกติแล้วผมจะเอาตัวนี้นะฮะมา มาเก็บเอเลนดอร์เมส้มนะฮะแต่ว่าอ่ะอยากเล่น skin Dimension นะเล่นหน่อยละกันแล้วผมก็จะออกเป็นถุงมือคีนะครับชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ออกมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นสองชิ้นนะครับเพื่อที่จะได้อัตราคี ที่เยอะขึ้นนะฮะ ตอนไม่แหลมเลยอ่ะรอก่อนแล้วกันจุบไปแล้วหนึ่งที
弱者が次元の力をコントロールするなんて
อันนี้เราก็รอก่อน เราจะเอาก่อนนะฮะเรามาโซนไว้เรามาอะไรไว้
そもそも無理な話だ。
อ่ามันโผล่แล้วมันโผล่แล้ว ให้มันโผล่เยอะๆก่อนนะฮะให้มันเจ็บก่อน อ่ามันจะเล่นละ งัดสอง
アレス、みんなやっちまえ。
เขาต้อง flicker โอเค ติดทีไปหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ เปลี่ยนบูต่อเลยนะฮะ เฮ้ยเอลสูเขาจะเอาบูอะ <laughs> ผมขอได้ไหมเผื่อมันเวทบูผม อากรต่อฮะ นี่มันไม่ได้เอาบูผมด้วยผมเก็บผลิตไว้ดีกว่า แล้วไปเอาบูบ้านเรา
俺の力にふさわしい。
ครับผม เล่น skin Dimension แล้วมันมีพลังว่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาว่ะ
行け、アレス。
แบบบึ๊บบับบึ๊บบับเลยเฮ้ย โอ้โหโดนนะเนี่ย ฮึบไปแล้วได้บูไว้ได้บูไว้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หลบ
行け、アレス。
ได้บูเว้ยได้บูอยู่อุ้ยแต่ว่ามันไปเอาด้านบนไง แล้วเราไปทำอะไรกันด้านบน
ของเรา
วีล่า
โจมตี
เราฟาร์มลงล่างนะฮะ re timing re timing re timing อ๋อไปเล่นด้านบนแล้วก็ warp ลงมาด้านล่างอืม เอาเรื่องอยู่นะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
จริงๆผมอยากไปรับกลางนะ กลางเข้ายัง เข้าแล้วเข้าแล้วปึ๊บ
力がみなぎってくるのを感じる。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค ครับหนึ่งสองหนึ่ง ฟาร์มล่างไปตังเราต้องรวยหน่อยนะฮะเดี๋ยวไม่ก็เท่าถ้าเกมตามก็ ถ้าเกมตามก็พยายามอย่าให้ตังตังตามมากนะฮะอย่างนี้ตังเราสองพันสี่ตังนั้นพันพันกว่า
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのだ。
เฮ้ยงั้นได้ ฮึบโอ้โหโดนฝังพอดี อือหือ เฮ้ยงั้นไม่ได้
行け、アレス。
เร็วเดี๋ยวตาย มันไม่ได้กด ulti มันโดนผมขี้ไป ต้องค่อยๆเล่นอย่างนี้แหละครับผมเล่นสุดไม่ค่อย work
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้มันตันโดน creep นะ
กำลังถูกส่งออกไป
creep น่าจะตาย อ๋อเขาออกอ่าไอ้นี่มาเลยอ่ะนาตาย่ายังไม่ได้ออกรองเท้านะมีสปิน เราเรียวมาแหลมแหลมเราเรียวมาใช้คิวหนึ่งผมเล่นเลย เล่นไม่ได้มันคงไม่ใช้ง่ายๆหรอก <laughs> ถ้ามันใช้ก็คือมันเข้าบ้านแล้วอ่ะ กดดันต่อฮะ ให้มันแทงก่อนคิวหนึ่งละ
行け、アレ。
โอเค ก็คือให้มันแทงเพื่อนเราก่อน คิวหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ อ่าน skill เล็กน้อยนะครับผม ในการเล่นนาคอสที่ดีก็คือถ้าอ่าน skill ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายเราจะฆ่าศัตรูได้ง่ายนะฮะ ไบยังไม่มีบูเอ้ buff แดงนะฮะเราฟาร์มไปก่อนเราเจอมาหลอดตัวหนึ่ง
弱者が次元の力をコントロールするのもアレス、
ฆ่าตายเลยเพราะมันเพิ่งโดดมาไงตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด
みんなやった。
.com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม rov แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
感じたか。
ไบอยู่นี่
全てを凌駕した。
<laughs>
俺の圧倒的な力を。
ไบอยู่นี่ ผมก็เลยรอมันเข้ามาก่อนแล้วผมค่อยออก มันจะได้มี skill ตามไม่ได้นะ เฮ้ยมันตามมันตามมาเลยวะ เสียบูเลยก็ได้ เราเจ็บ เราเจ็บแล้วก็ไม่ฟลื่น แต่ว่า mana เราไม่มีไงประเดี๋ยว ความรับแดงเสร็จแล้วเรารีไปเอา mana ก่อนนะฮะ
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂い、アレス。
โอเค รีไปเอา mana
ป้อมเลนดาร์กของเรา
ถ้าได้โอมิอาร์มเสร็จปุ๊บเอาดาบคีดาบแดง เอ้โบเคนดาบแดงก็จบ ตุ้ม โอ้โหแม่นจัด จับกล้องไปพอดีเลยนะเมื่อกี้ <laughs> จับกล้องไปพอดีเลย เล่นนาคอสเนี่ย ผมเวลาผมเล่นนาคอสไต่ rank เนี่ย ผมได้ดาวง่ายมากเลยนะ
あのモンスターにはこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
อืม แต่ช่วงนี้ผมอยากเก็บเอนดอร์ไม่ชมไงมันจะได้แบบ มีไม่ชมเอนดอร์อะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นไอดีหลักเท่าไหร่ มาดักกี้ผมมาแล้วฮะ รอเล่นนะบับบูรอเกิด ไม่ต้องรีบ อ่ะเอา
行け、
buff ก็ได้
アレス。
ในการเล่น solo rank นะฮะ ถ้าเราแบบว่าเอา object ไม่ได้เราก็ไม่ต้องรีบเอานะฮะ เพราะว่าเราตีคนเดียวเนี่ย มันจะทำให้เราตายนะฮะ เราเอาเวลานั้นไปหาตังค์ดีกว่า solo rank นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ solo rank อย่างเงี้ย เราก็พอเล่นได้นะ
余裕だ。
โอเคตายอยู่ ถ้าเราไม่ได้ solo rank อ่ะ เราเล่นกับเพื่อนเออแล้วก็เก็บออกจง object อะไรปกตินะ แต่ถ้าเราเล่น solo rank อ่ะ เราถ้าเราเป็นคนแบกอ่ะ เราก็พยายามหาตังค์ให้ได้มากๆ ดีกว่าเราไปฝืนเอามังกรแล้วเราตาย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ถ้าเราโดนโถมเอาอะไรเนี่ยไปเอา object อ่ะมันดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเอา object แล้วเราตายขึ้นมาเนี่ย เราก็จะไม่ได้แบก แล้วมันก็จะทำเกมเสียไปด้วยนะฮะ
よし。
ถ้าศัตรูมาล้านมังกรอีกก็โหแบบมีแต่ข้อเสียนะถ้าเกิดเราพลาดนะ อืม ถ้าเกิดเราพลาดเนี่ย มีแต่ข้อเสียนะครับผม
行け、アレス。
แต่ถ้าเกิดเราไม่พลาดมันก็โอเคนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนเรามาช่วยเราตีอ่ะมันก็จะโอเคกว่า แต่หมายถึงกรณีที่แบบเราเรามาโซโล่เนาะเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราเล่นยังไงบ้างนะ พยายามทำให้ตัวเองรวยให้ได้นะครับ มา มันไม่มี flicker นะนาจาย่า ปั๊บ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 
アレス、みんなやっちまえ。
โอเค ผมผมพยายามเล่นแค่นี้พอนะ เพราะว่ามันในบ้านเขาเราจะเจ็บเอา <coughs> หกวิรอนติ
行け、アレス。
นี่ไง นี่ไง ไม่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง skill โดน chain ซีซี งาดักคีมาละโบเคนมา เฮ้ย มันจะตายน่ะเฮ้ย ไม่ตาย flicker เฮ้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも
ฟังด้วยว่ะ <laughs> skill ผิด
俺を倒す。
โอเค ใครที่กำลังหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป skill ไม่ออกไม่ใช่ skill ผิดดิ
まだまだだな。
ผม skill ไม่ออกเฮ้ยเรียวม้ามันมาพอดีเลยอ่ะโอ้โหจะตีกลางหน่อย
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ skill ผิดแล้ว skill ไม่ไป <laughs> เฮ้ย โดนไหมเนี่ย อุ้ยฟินิก
ของ
ฟิกใส่
โจมตี
เฮ้ย โอ้ไม่ทัน โอ้มันเร็ว กำลังเอามังกรอยู่เลยนี่แหละพอผมมาเอามังกรเนี่ย <laughs> มันจะชอบมีไฟไงเนี่ยที่ผมเลยไม่อยากจะแบบถ้าเมื่อกี้ผมไม่มาเอามังกรแล้วผมไปช่วยเพื่อนตีนะเอลสุเราก็จะไม่ตายนะเมื่อกี้ได้ฆ่าด้วยนะ
の力にふさわしい。
จริงๆนะ
行け、アレス。
ไอ้บัฟแดงเกิดช้าจังอะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は
เฮ้ยอันนี้บั๊กวิ่งเร็วหรือเปล่ามันทำไมมันมี
同じなの。まだわからないのか。
วิ่งเร็วอยู่อะ ไม่ไม่ได้บั๊กเนาะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา damage ไม่ดูก่อนเดี๋ยวมา damage เราต้องเข้าดีๆนะฮะเราจะโดนมันสวนเอา เฮ้ยงัดได้จุบได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันติเลย อุ้ย ปาดโอ้โหปาดโคตรแรงแต่ว่าเพื่อนได้คิว เฮ้ยฟินิกมันเอาเฮ้ย ป้อมแตกเลย <laughs> นี่ผมกะจะมากันป้อมซะหน่อยป้อมแตกเลย
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
นะเพื่อนเอา dark ให้ รองเท้าแล้ว cooldown อ่ะฟินิก ถ้าเรางัดเขาได้แล้วเขา skill สองไปแล้วก็คือ น่าจะชิลไหวอยู่นะไหวชิล
アレス。どこの景色も余裕だ。
มาต่อไปดับแดงเลยฮะแรง
俺の力にふさわしい。
ๆดับแดงแรง
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
อืมอืมตั้งมาแปดพันกว่าแล้ว เฮ้ย คีปมันชอบเดินห่างกันอ่ะ นี่อย่าเดินห่างกันสิ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
มา นาตาย่าน่าจะเอายากอยู่นะเนี่ยมันมีเลือดเยอะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。アレス、みんなやっちまえ。
<laughs> ในป้อมเนี่ยอุ้ยตันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill หนึ่งสวย โอ้โดนอะไรตันอ่ะเมื่อกี้ผม โอ้เมื่อกี้มาหลอดน่าจะต้องตายนะเมื่อกี้
行け、アレス。
เมื่อกี้ผมโดนอะไรตันวะโดนใบปะ
โจมตี
次元突破。次元山。
ดูด้านบนนะรวม
รวมตัว
หลังติ๊กรวมเพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ
行け、アレス。
เราจะเพิ่งเคลียร์บนนะ ให้ให้มังกรมันอยู่นานๆ
力がみなぎってくるのを感じる。
เฮ้ยอันนี้ล้างแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บไหมนะ
アレス。
<laughs> มันเจ็บจัดเลย ปาดเดียวสะดุ้ง
Your team has destroyed a tower.
มาไม่ทันนะเมื่อกี้เคลียร์บนอยู่ ไปเล่นเลนบนไปฟาร์มเลนบน
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
อุ้ยตายฮะ ไปตันสอง
余裕だ。
อุ้ย
次元
อุ้ยมันสไลด์ช้าเออตัวตัน
感じたか。すべ
โอ้ปาดโดนด้วย โอ้ โดนตัน skill ไม่ไปโดนมาหลอด shutdown ไปเมื่อกี้โอ้โหมันปาดโดนได้ไงวะปลาย ไปดาบ <laughs> ไปดาบจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่เราประมาทไม่ได้ละถ้าเราตายแล้วอันนี้ละทำ wave ก่อน ทำ wave ทำ wave ทำ wave แล้วรอ dark รอดูนะครับว่ามีตัวดักเราหรือเปล่าถ้าเราออกไปฆ่าเนี่ยเห็นไหมมันหายหมดนะมันหายหมดมันหายหมด เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนดูดีๆมันอาจจะอยู่แถวนี้
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
อ่าอยู่จริงอยู่จริงเห็นไหมเห็นไหมอยู่จริง โก้เข้าไปอันนี้ให้ นาตาย่าอยู่นี่
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
อยู่นี่สี่ตัวอุ้ย แรงอะ โอ้โอ้โดนตัน บอลดัมตายแล้ว พอมันเริ่มกรุ๊ปกันแล้วเราเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว มาหลอดหนาจังวะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ยามะจะมีดาบแดงมีดาบใหม่กัน damage
そもそも無理な話だ。
อืมไม่ขี้ไม่ขี้ไม่เป็นไรเอาแค่เจ็บเอาแค่เจ็บ
行け、アレス。
ผมจะโซนบนๆไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องดู dark นะ
これこそ俺の力にふさわしい。
ต้องดูเรียวมาดีๆ จริงผมก็ได้อยากได้ดาบแดงนะอุ้ยได้มาหนึ่งตัว solo queue ด้วย เพื่อนทำสวยก็โอเค อุ้ย เดี๋ยวเกมไบมันจะเอานะมันจะไหลหมดนะ ผมต้องรีบฟาร์มได้ก่อเกิด
行け、アレス。
อย่าให้มันได้ buff แดง
力がみなぎってくるのを感じる。
มาหวัดเกมสิบห้าเริ่มตึง <laughs> ขาตั้งอีกร้อยเดียวฮะเราค่อยๆก็ได้เอาคลิปกลาง เพื่อนสั่งโจมตีแล้วแต่มันอยู่ในบ้านกันนะดิเพื่อน ก็เกิดมาละ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โซน dark
行け、アレス。
อุ้ยเจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บนะ ฝั่งได้ไหม เฮ้ยมัน flicker โอเค
次元山。
อืมอืมอืมมากันเยอะมากันเยอะ
あの女二人
ผมสามารถหาเล่นได้นะ
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
มันจะมาปิดผม มันจะมาปิดผม มาหลอกมันจะโดดเข้ามาชัวร์เพราะว่าเพราะฉะนั้นต้องเรียกเรียกโดดมาหลอดก่อนค่อยเปิด
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เจ็บเจ็บ เรียกโดดมาหลอดก่อนค่อยเปิด
そもそも無理な話だ。
เก็บคลิปตัวเล็กตัวนี้ไว้นะฮะจะไว้ฟาร์มดูดเลือดตอนเจ็บ ไม่งัดได้แล้วเรียวมาเรียวมาไม่มีฟิก เราเจ็บเหรอโดนอะไร
アレス。このエリアにある次元の力は
ระเบิดปะ
全て俺がいただく。
อุ้ยไม่ตายสักตัวเลย โอเคเสียไฟหมดเลยฟินิกมีก่อเกิดด้วยเออยากอ่ะเพื่อนเราตายหมดเลยไม่ได้โป๊กไม่ได้เลยเลย เสีย dark ว่ะจบแล้วฮะเกมนำ ผมฆ่าใครไม่ได้เลยนะ มีเคียวมีเกิดให้ได้ฟินิก มันได้เกิดไวมากเลยอะ late game นะเล่นยากแล้ว ผมล้วงใครไม่ได้เลยนะตอนนี้ตอนนี้คือผมล้วงใครไม่ได้เลยนะตอนนี้
このエリアにある次元の力は
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
全て俺がいただく。
อ่า
行け。
มันแบบของมันตันกันแล้วแล้วตัวเราแพ้ฟินิก อืมแล้วแบบเราเข้าไปหนึ่งตัวสองตัวด้วย <laughs> แล้วไบเก็บหมดด้านหลังอ่ะ <laughs> ไอ้ ไบเก็บหมดอ่ะ ด้านหลังไบเก็บหมดเราต้องเล่นไบก่อน มาเคลียร์ได้อยู่อย่างนี้ หืม
行け、
เล่นกันแล้วเหรอ
アレス。
เฮ้ยติดเคียว ตัวเนี่ยงานซวยเนี่ย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ปึ๊บโอ้โหปาดเดียวตายแล้วฮะ เฮีย ปาดเดียวติดเคียวเลยทำไมเราเบาจังวะ <laughs> หรือมันหนาของมันตันแล้วเกมนี้น่าจะไปแล้วเล่นไม่ได้เลยเกมเพื่อนเปิดไวไปหน่อยอุ้ยโดนไว้น่ะ ยี่สิบห้าวิไม่น่าทันนะ ไม่มีแวนการ์ดหนึ่งตัวอุ้ยปาดเดียว
กำลังถูกโจมตี
เฮ้ย เคคีฟ เคคีฟเคคีฟ เคคีฟไม่หมด ไอ้คีฟอีกแค่นิดเดียวอ่ะ <laughs> คีฟอีกแค่นิดเดียวอ่ะอ๋อ ไอ้แพ้เฉยเลยเล่นมาตั้งดีนะฮะเราแพ้ไฟเดียวเราแพ้เลย เกม rov ก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม เราเล่นดีมาขนาดไหนถ้าแพ้ fight Dark ก็คือแพ้ นั่นแหละผมเห็นภาพแล้วตอนแพ้ fight Dark อะโอเคเราก็คะแนนอันดับหนึ่งนะ ประมาณนั้นแหละครับผมก็ผมฆ่าใครไม่ค่อยตายเลยนะ ทั้งที่ออก damage ล้วนนะอืมไบอันดับสามเอสฝั่งเรา fight กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตายก่อนด้วยหยาบด้วย fight แยกๆโอเคไม่อะไรนะก็ใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย